กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนครับวันนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟนะครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟบ้านดอนกลาง ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดยะโสธร วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟรีทุกที่ยืน มีปักดอกไม้แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับผมสองฐานจุดนะครับผมบั้งที่หนึ่งบุญผลา บั้งที่สองสายันการเกษตร บั้งที่สามเทพพนมนะครับ บั้งที่สี่เจริญสุขนะครับ บั้งที่ห้ากระต่ายน้อยหนึ่งนะครับ บั้งที่หกเทพพนมสองนะครับผม บั้งที่เจ็ดเก่งเจริญแปดนิสิตสุราเก้าเทพเวลาหนึ่งครับสิบเจริญสุขสองสิบเอ็ดแอดเทวดาหนึ่งสิบสองไผ่สีทองสิบสามกระต่ายน้อยสองสิบสี่ซุปเปอร์เฮงแปดแปดสิบห้าสองพี่น้องสิบสองแอดเทวดาสองเอ้ยเทพเวลาสองนะครับผมสิบเจ็ด สิบหกเทพเวลาสองสิบเจ็ดเทพพนมสามนะครับสิบแปดสอราชวงศ์สิบเก้าสอพรวิมลยี่สิบเทพพนมสี่นะครับยี่สิบเอ็ดเพชรนามงามยี่สิบสอง ค่ายอิสระนะครับผม ยี่สิบสาม เจ จอยสังลุยครับยี่สิบสี่ธนพัฒน์การช่างยี่สิบห้าแอดเทวดาสองยี่สิบหกสื่อเบาเองยี่สิบเจ็ดถึงยี่ถึงสามสิบล่อไปก่อนนะครับรอนะครับลากาตุลาการโดยเรดาตุตุนะครับเกิบยูไซเกิบยูไซนะครับอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผมอ่ามีปักดอกไม้แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับผมส่วนมัดดาวลุงหลอดมีเก่งเจริญสุปเฮงแปดแปดสราชวงศ์สพรวิมลแล้วก็เพชรนามงามครับหาบังหามัดเด็ดครับเป็นความชอบส่วนตัวบ่ได้เกี่ยว กับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ